เสน่ห์ของการพิมพ์ด้วยมือนะครับ การที่เราแกะ นะฮะแม่พิมพ์นะฮะเป็นร่องขูดขีดมาเป็นร่องรอยต่างๆบนแม่พิมพ์เนี่ย ผมว่ามันเป็นการกระทำโดยตรงกับแม่พิมพ์นะฮะแล้วก็ผ่านกระบวนการขั้นตอนในการพิมพ์เนี่ยด้วยมือ ผมว่าตรงนี้เป็นเสน่ห์เพราะว่างานที่ได้เนี่ยมันไม่แบนแห้งเหมือนเราพิมพ์จากเลเซอร์หรือ inkjet นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นงานภาพพิมพ์แบบพิมพ์มือไม่ว่าจะเป็นแม่พิมพ์โลหะนะฮะแม่พิมพ์ไม้หรือว่าแม่พิมพ์เทคนิคลิโทกราฟหรือสกรีนนี่ฮะ มันคือเนื้อสีแท้ๆที่ลงไป ติดประทับอยู่บน ผิวของกระดาษนะซึมลึกกดแน่นอัดเข้าไปนะฮะ บางทีเราไปดูงานเทคนิคแม่พิมพ์โลหะเนี่ยเราจะเห็นว่าน้ำหนักดำเนี่ยมันดำลึกนะดำ ได้ตามที่ศิลปินเขาต้องการแต่บางที แต่ก็ประมาทเทคโนโลยีไม่ได้บางทีเขาก็พัฒนาให้บางทีเราก็แยกแทบไม่ออกเหมือนกันนะครับก็เรียกว่าไม่เป็นไรครับผมคิดว่าเสน่ห์ของงานที่ทำมือนะพิมพ์ด้วยมือนะแน่นอนบางทีอาจจะมีแท่นพิมพ์อะไรบ้างนะแต่ว่ากระบวนการโดยหลักเนี่ยมันผ่านขั้นตอนจากมือของเราเนี่ยผมว่า มันวิเศษกว่านะครับ คิดยังไงกับ ภาพพิมพ์ร่วมสมัยในประเทศไทยนะครับ ก็ก้าวหน้าไปเยอะนะครับ จากเมื่อสมัยที่ผมจบใหม่ๆจนปัจจุบันเนี่ยผมว่ามีศิลปิน รุ่นหนุ่มสาวใหม่ๆเนี่ยทำงานภาพพิมพ์ที่ก้าวหน้ามากขึ้น ทั้งในแง่ของเทคนิคแล้วก็ กระบวนคิด ของแต่ละคนทั้งที่งานภาพพิมพ์บ้านเราเนี่ยเพิ่งเกิด หมายถึงมีทำอย่างแพร่หลายนะมีการเรียนอย่างเป็นระบบเนี่ย มาเมื่อ น่าจะได้30 กว่าปีที่ผ่านมาเองนะครับ คิดว่าไอ้เทคนิคภาพพิมพ์ร่วมสมัย น่า จะถูก ใช้เป็นสื่อในการแสดงออกของศิลปินรุ่นใหม่ๆต่อไปนะอีกเยอะทีเดียว
วงการภาพพิมพ์ร่วมสมัยในปัจจุบันเรานี้ของประเทศไทยเราเนี่ยผมคิดว่า มันมี การเติบโตมากขึ้น มีนักทดลองมากขึ้น มีคนที่เริ่มเปิดใจกว้างกับกระบวนการภาพพิมพ์มากขึ้นซึ่ง มันอาจจะเกิดขึ้นจาก ด้วยเงื่อนไขข้อจำกัดของ งานภาพพิมพ์ในประเทศไทยที่ วัตถุ หรือว่า material หรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้งานเนี่ยมีราคาสูง เราจึงค้นคว้าทดลองหาสิ่งทดแทนแต่ในขณะที่เราค้นคว้าหาสิ่งทดลอง ใหม่และทดแทนสิ่งเก่าเนี่ยมันกลับได้ผลลัพธ์ใหม่ที่มันตื่นตาตื่นใจซึ่งผมมองว่าตรงส่วนนี้เป็นข้อจำกัดของศิลปินภาพพิมพ์ในประเทศไทยเราและก็เป็นข้อดีของศิลปินภาพพิมพ์ในประเทศไทยเราเช่นกันครับผม